สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูผึ้งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามานับเลขกันนะคะเด็กๆ อ่า ตัวเลขตรงนี้นะคะ เป็นเลขอาราบิกทั้งหมดนะคะเด็กๆ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบนะคะ อันนี้จะเป็นรูปมือของเราเอง แทนค่าเลขหนึ่งถึงเลขสิบนะคะ แต่เดี๋ยวเวลา เราจะท่องพร้อมกัน เราจะท่องด้านล่างนะคะ ที่มีสองแถวนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่แถวแรกกันเลยนะคะเด็กๆ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขสิบนะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะเด็กๆ ชื่อหน่วยโรงเรียนแสนรักนะคะ วันนี้ครูผึ้งก็มีเพลงมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ เป็นเพลง โรงเรียนของเราน่าอยู่ เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ เดี๋ยวถ้าคนไหนเคยได้ยินช่วยครูผึ้งร้องไปพร้อมๆกันนะคะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน เป็นยังไงคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดู เนื้อหาในวันนี้กันเลยนะคะ เป็นบุคคลในโรงเรียน เด็กๆลองนึกสิคะ บุคคลในโรงเรียน มีใครบ้างคะ อันดับแรกเลย ใครคะเด็กๆที่สอนหนังสืออะค่ะ คุณครูนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูบุคคลคนต่อไปกันนะคะ ใครเอ่ยคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ ที่คอยช่วยเหลือเราเวลาเข้าห้องน้ำหรือการรับประทานอาหารนะคะ ก็คือพี่เลี้ยงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ใครคะเด็กๆ ลองมาดูสิคะ ใครเอ่ยที่อยู่ในโรงเรียน เด็กๆนั่นเองใช่ไหมคะ ก็คือเด็กนักเรียนนะคะ มีทั้งเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายนั่นเองค่ะ วันนี้ครูผึ้งก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆสองเล่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ เล่มสีชมพูนะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าหนึ่งนะคะคำสั่งมีอยู่ว่า ให้เด็กๆสังเกตภาพและเขียนวงกลมล้อมรอบสิ่งที่มีตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูหน้านี้นะคะ ตรงไหนบ้างที่มีตัวเลขนะคะ ให้เด็กๆวงกลม ล้อมรอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูเพิ่งจะยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะคะ เช่น นาฬิกานะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ มีตัวเลขใช่ไหมคะ เราก็วงกลมเลยค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ แต่ยังมีอีกนะคะ ที่มีตัวเลขนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆลองทำกันดูนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดเล่มที่สองกันนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ ชื่อบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ แล้วเด็กๆก็เปิดไปหน้าที่สิบสามนะคะ มีหนึ่งกับสามนะคะ คำสั่งมีอยู่ว่า ให้เขียนตัวอักษรตามรอยประ และระบายสีภาพนะคะ จะมี แถวบนกับแถวล่างนะคะ แถวบน รอยประที่มีก็คือตัว T นะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประเลยนะคะ ตัว T นะคะ ส่วนแถวล่างนะคะ เป็นตัว S ให้เด็กๆลากตามรอยประกันเลยนะคะ ตัว S นะคะ แถวบนจะเป็น teacher แปลว่าใครคะ คุณครูนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ระบายสีรูป คุณครูนะคะ ส่วนแถวล่างนะคะ เป็น student ก็คือเด็กนักเรียนนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพเด็กนักเรียนนะคะ ที่มีสองคนนั่นเองค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ ครูพึ่งเชื่อว่าเด็กๆทำกันได้แน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ ครูพึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ